โครงการกล่องนมพับเล็ก ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะเยอะร่างกายแข็งแรง สวัสดีค่ะคุณครูโจ
สวัสดีค่ะคุณครูรุ่งทิพย์วันนี้ดื่มนมหรือยังคะ
ยังเลยค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามาดื่มนมกันก่อนเลยนะคะ
มาดื่มกันเลยค่ะเด็กๆ ดื่มนมจะทำให้เด็กร่างกายแข็งแรงแล้วก็
แล้วนมก็มีประโยชน์ด้วยนะคะเด็กๆ เด็กๆต้องดื่มให้หมดหนึ่งกล่องเลยนะคะ อย่างน้อยทุกวันนะคะ
ทำให้อะไรบ้างคะคุณครูโจ ทำให้ตัวอะไรคะ
ทำให้ตัวสูงด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากตัวสูงเหมือนคุณครูเด็กๆจะต้องกินนมเยอะๆนะคะ
ก่อนดื่มนมเด็กๆต้องเขย่าก่อนนะคะ แล้วค่อยใช้หลอดเจาะแล้วก็ดื่มให้หมดกล่องนะคะเด็กๆ
ของคุณครูหมดแล้วค่ะ
ของคุณครูก็หมดแล้วค่ะ เย้ ครูดื่มนมหมดแล้ว
เราดื่มนมหมดแล้วเราจะเอากล่องนมไปทำอะไรดีคะคุณครูรุ่งทิพย์
เอาไปทิ้งได้ไหมคะ
เอาไปทิ้งก็ได้ค่ะ แต่เราสามารถเอากล่องนมไปทำสิ่งที่มีประโยชน์กว่านั้นได้ค่ะ
ทำอะไรล่ะคะครูโจ
นั่นก็คือการที่เราเอากล่องนมไปบริจาคในมูลนิธิเพื่อนพึ่งภายามยากนั่นเองค่ะ เพื่อให้เขาจะนำกล่องนมของเราไปรีไซเคิลใช่ไหมคะคุณครูรุ่งทิพย์
ใช่ค่ะคุณครูโจเขาจะนำกล่องนมนะคะ ที่เราดื่มแล้วและเราเก็บล้างอย่างสะอาดนะคะ ไปทำหลังคาค่ะ ไว้ซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาตินั่นเองค่ะคุณครูโจ
โห เยี่ยมไปเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆดื่มนมเสร็จแล้ว ต่อไปเด็กๆก็มาพับกล่องนมเพื่อจะนำไปบริจาคกันเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะสอนเด็กๆพับกล่องนมค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปพับกล่องนมกับคุณครูเลยค่ะ เมื่อกี้เราดื่มนมหมดแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ กล่องนมเราจะไม่ทิ้งให้เป็นขยะนะคะ เราจะนำมาพับค่ะเด็กๆ มาดูวิธีพับกล่องนมกันนะคะว่ามีกี่แบบ วิธีพับกล่องนมมีทั้งหมดด้วยกันสามแบบค่ะเด็กๆ แบบแรกก็คือ แบบตัดด้านบนของกล่องนมค่ะ แบบนี้นะคะเด็กๆ ตัดเสร็จเราจะเอาไปล้างนะคะ แบบที่สองก็คือแบบ กล่องนมพับเล็กค่ะเด็กๆ พับให้เป็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะคะ แบบที่สามก็คือ แบบตัดค่ะ ตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มพับกล่องนมกันเลยนะคะเด็กๆ แบบแรกก็คือให้เด็กๆนะคะ แกะด้านข้างของกล่องนมค่ะเด็กๆ ใช้นิ้วนะคะ แกะด้านข้างของกล่องนมทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ บีบค่ะ แกะด้านบนเสร็จแล้วก็แกะด้านล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วก็บีบให้มันแบนๆแบบนี้นะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วให้เด็กๆใช้กรรไกรนะคะ ตัดด้านบนของกล่องนมนะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆอาจจะให้คุณพ่อคุณแม่ดูด้วยก็ได้นะคะ เพราะกรรไกรเป็นของมีคมค่ะ เวลาจะใช้ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ อ่ะ ตัดเสร็จแล้วให้เด็กๆนำกล่องนมไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ แล้วก็ตากแดดให้แห้งค่ะ และจึงนำมาเก็บนะคะ แบบที่สอง อ่ะ คุณครูขอนำเสนอแบบนี้แล้วกันนะคะ แบบตัดเป็นรูปสี่เหลี่ยม เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กๆแกะด้านข้างของกล่องนม ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ บีบแบนๆค่ะ ดูนะคะ แกะแล้วก็บีบค่ะ แบนๆแบบนี้นะคะ แบบนี้จะใช้กรรไกรตัดเหมือนกันค่ะ ตัดด้านบนของกล่องนมนะคะ ตัดด้านล่างของกล่องนมค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดด้านข้างของกล่องนมตรงนี้นะคะ ใช้กรรไกรตัดเลยค่ะ เราจะได้กล่องนมมาในลักษณะแบบนี้นะคะเด็กๆ อ่า แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้เด็กๆนำไปล้างน้ำให้สะอาด แล้วผึ่งแดดให้แห้งนะคะ แล้วค่อยเก็บใส่ถุงค่ะ แบบที่สามแบบพับเล็กนั่นเองแบบนี้นะคะ อ่า แบบนี้ไม่ต้องล้างค่ะ ให้เด็กๆแกะด้านข้างของกล่องนมเหมือนเดิม ทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ อ่า แกะนะคะ แกะด้านบนด้านล่าง เด็กๆจะได้กล่องนมแบนๆใช่ไหมคะ ให้เด็กๆพับด้านข้างของกล่องนมนะคะ จะมีรอยตรงนี้ค่ะ ให้เด็กๆพับด้านข้างเข้ามา อ่ะ พับด้านข้างเข้ามา จะได้กล่องนมในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับอีกด้านหนึ่งเข้าไปเหมือนกันค่ะเด็กๆ อ่า เราจะได้กล่องนมในลักษณะแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆพับด้านบนของกล่องนมค่ะ พับครึ่งลงมานะคะ เราจะได้กล่องนมในลักษณะแบบนี้ค่ะ พับด้านล่างเข้ามาอีกค่ะ เราก็จะได้กล่องนมในลักษณะแบบนี้ อ่ะ มันยังกางอยู่ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆสอดด้านบนของกล่องนมเข้าไปค่ะ สอดแบบนี้นะคะ อ่า ทำการสอดค่ะ นี่เราจะได้กล่องนมในลักษณะแบบนี้ค่ะ เป็นกล่องนมพับเล็กนั่นเอง เห็นไหมคะ ง่ายไหมคะเด็กๆ ในการพับกล่องนมทั้งสามวิธีนะคะ เมื่อเด็กๆก็ดื่มนมเสร็จแล้วก็พับกล่องนม เด็กๆจะเลือกแบบใดแบบหนึ่งก็ได้นะคะ เก็บให้เรียบร้อย แล้วนำมาให้คุณครู เมื่อเด็กๆรับนมในรอบต่อไปค่ะ มาแข่งกันนะคะว่า เด็กๆคนไหนจะสะสมกล่องนมได้เยอะที่สุด คนไหนได้เยอะคุณครูมีรางวัลให้เด็กดีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูขอฝากการพับกล่องนมไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย